สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันหน่อยครับผมคืนนี้ผมก็พาทุกคนมาปักเบ็ดเนาะหมายเก่าครับผมหมายเนินเขาเนาะเบ็ดทั้งหมดก็สิบแปดหลังครับหายไปหนึ่งหลังเมื่อคลิปก่อนนะที่ปลามันลากไปนะผมยังหาไม่เจอแล้วผมเสียดายเหมือนกันนะทุกคนเนาะนี่ครับผมคืนนี้ผมก็ใส่เขียดตะโมเนาะเหยื่อเขียดตะโมครับผมแล้วผมก็เอากรงดักหนูมาอันหนึ่งเนาะเรามาดูหน่อยว่ามันจะมีหนูไหมเรามาดักสักอันเนาะพอดีว่าผมมีกรงดักหนูอันเก่าครับที่ไม่ได้ใช้นะลองมาใช้ดูเรามาดักดูแล้วว่ามันจะมาไหมผมเดี๋ยวเราก็ไปปักเบ็ดกันนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ประมาณสักทุ่มครึ่งแล้วผมไปครับผมเดี๋ยวมันดึกนะทุกคนเนาะลุ้นกันว่าจะมาไหมเป็ดสิบแปดหลังนะหายไปหลังหนึ่ง <laughs> มาครับผมโอ้มาครั้งนี้น้ำแห้งเลยครับผมไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้น้ำแห้งต้องลงไปเนี่ยครับ ลงไปเนี่ยครับ ด้านล่างเนี่ยครับผม น้ำแห้งเลยมาครั้งนี้ไม่รู้จะมีปลาไม่รู้ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่าลุ้นกันนะทุกคน นี่ครับหลังแรกครับเขียดตะโมน เมื่อกี้ผมเห็นปลาช่อนปลาหลินว่ายอยู่เนี่ยครับ ไปผมลุ้นต่อเนาะโอ้มาครั้งนี้น้ำแห้งเลย นี่ดูดิครับโอ้โห น้ำแห้งลงเยอะมากเลยครับ โอ้โหจะมีปลาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ ไปลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวผม ขึ้นลงลำบาก ไม่ใช่สิบแปดหลังนี่จะปักหมดหรือเปล่าครับเนี่ย สิบแปดหลังเนี่ยไม่มีที่ปักเลยน้ำมันแห้งขนาดนั้นดูดิครับ ดูปลาอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ได้ก็เที่ยวมาชมบรรยากาศเนาะน้ำแห้งมากเลยครับผม เออ น้ำแห้งมากผมก็ไม่ได้มาดูครับพอดีทำงานทั้งวันเลยเนาะ ก็คือเลิกงานมาก็มาหาหมายแล้วผม ไม่ได้มันและไม่ได้ดูแล้วว่าน้ำมันแห้งหรือไม่แห้งเนาะ แป๊บลุ้นกันเนาะ ไม่รู้จะปักหมดหรือเปล่าแปดหลังอะ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าน้ำแห้งกลิกเลยครับผม เออจะไปหาหมายใหม่ก็ไม่ทันนะครับตอนนี้ มันดึกแล้วเนาะ ประมาณสองทุ่มทุ่มทุ่มครึ่งแล้วมั้งจะสองทุ่มแล้วมั้ง ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะถ้าไม่ได้เที่ยวไปชมบรรยากาศนะครับผมผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ น้ำมันแห้งมากเลยครับ นี่จะมีปลาหรือเปล่า <laughs> ลุ้นกัน ปักไว้อย่างนั้นเนาะ ไม่กินก็ไม่รู้จะทำไง น้ำก็ลดลงเยอะมากน้ำก็ลดลงเยอะมาก จะมีปลาให้กันไหมเนี่ยน้ำลดลงเลยครับ ไม่รู้ว่าจะปักครบหรือเปล่าเบ็ดสิบแปดหลัง ปักได้แค่ไหนก็แค่นั้นทุกคนเนาะ น้ำมันลดยังลงเลยครับเนี่ยครับต้องโอ้โห ไปครับผมลุ้นต่อ มาครั้งนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่า อากาศก็หนาวนะช่วงนี้นะทุกคนเนาะ ครับผม ปักต่อ ยังไงมันก็น่าจะมีปลาเหลือสักสักตัวสองตัวนะทุกคนเนาะ น่าจะมีปลาเหลืออยู่บ้าง ปลาไม่ปลาน้ำที่ว่าเนาะ น่าจะมีปลาเหลืออยู่นะผมว่านะ ไม่น่าจะหมดเนาะ ไปลุ้นต่อครับผมยังปักไม่เสร็จเลยไม่รู้จะปักได้กี่หลัง ตอนที่ผมเดินปักเบ็ดมาครับได้ยินเสียงปลาตอดเหยื่อแล้วผม น่าจะมีรุ่นทุกคนเนาะได้ยินเสียงปลาตอดเหยื่อครับมีปลาอยู่ครับผม แต่ไม่รู้มันจะกินเหยื่อหรือเปล่าลุ้นกันนะทุกคนเนาะ ลุ้นกันลุ้นกันกินเหยื่อไหมเขียดตะโมอย่างเดียววันนี้เหยื่อเขียดตะโมอย่างเดียว ไปครับผมปักหลังต่อไป ไม่ต้องได้เยอะหรอกได้แค่ตัวสองตัวสามตัวก็พอได้จำน้ำพริกก็พอแล้วครับ ไม่ต้องได้เยอะเนาะเมื่อกี้ยินเสียงปลาตอดอยู่ ลุ้นกันว่ามันจะกินเหยื่อไหม ตักยากนะครับ น้ำมันลด โอเคไปลุ้นต่อครับผม หน้าหนาวไม่รู้ว่าปลาจะกินเหยื่อไหมครับไม่รู้มันจะหนาวหรือเปล่าเนาะ <laughs> น่าจะกินนะถ้ามันหิวแล้วทุกคนเนาะ ถ้ามันหิวมันจะกิน ปักยากหน่อยต้องก้มหน่อยครับผมน้ำมันลด ลุ้นกันไม่รู้จะหมาหรือเปล่าน่าจะหมานะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาต่อตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ครับผม น่าจะกินเหยื่อนะผมว่านะ มันไม่ได้เอาเที่ยวมาชมชมบรรยากาศอีกไม่นานก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะทุกคน อีกไม่นานก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วไปลุ้นต่อครับผม ลุ้นลุ้นลุ้น ปักเขียดตะโมอย่างเดียว วิธีหาอยู่หากินนะทุกคนเนาะบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะครับ ของมันอยู่ในน้ำเราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันจะกินไหม ปักนิดนึงนะผมเดี๋ยวมันหายแค่เหมือนวันนั้นอีกครับ โอเคไปต่อครับผม นี่หลังนี่ครับผมเขียดตะโมแหมแล้วผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ ถ้าว่างก็ เลิกงานก็ค่ำเนาะเลิกงานก็ดึกครับผม ผมก็ไม่ค่อยว่างหาหมายเลยหมายมันก็เก่าๆหมายมันก็เป็นหมายเก่าครับผม มันจะมีปลาหรือเปล่าลุ้นกัน ผมจะไม่ตัดคลิปนะทุกคนเนาะเพราะมันมันนี่ครับมันปักใกล้กันนะผมมันปักถี่ครับผม หมายมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ ปักถี่ๆครับ ปักถี่ๆก็เลยจะไม่ตัดคลิปเลยครับ ชมบรรยากาศนะทุกคนเนาะ อีกมันอ่อนนะผม พันเนี่ยครับ ไปครับนี่คือปลาอะไรไม่รู้ นี่ครับผมนี่อีกหลังหนึ่ง น่าจะปักได้อีกหลังสองหลังครับผม มันไม่มีหมายละ หมายมันสุดเนี่ยครับด้านล่างนี่นะครับ น่าจะปักได้อีกหลังสองหลังครับผมผมน่าจะเหลืออีก ลุ้นกันว่าจะหมายไหม อืม ไปครับ มาผมปักหลังสุดท้ายทุกคนดูดีกว่าเนาะเหลืออีกสองหลังครับไม่รู้จะไปปักที่ไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะปักได้เปล่านี่ครับหลังสุดท้ายทุกคนเนาะ แล้วก็ดูกลับขึ้นไป เหลืออีกสองหลังครับเหลือเบสสองหลังไม่รู้จะปักที่ไหนนะครับ อืม ครับผมเดี๋ยวเราดูกลับขึ้นไปนะว่าจะมาไหมเหลืออีกสองหลังไม่รู้จะปักที่ไหนนะครับ ดูก่อนเนาะ มันจะมาไหมคืนนี้ โอ้ดูกลับมาไม่ได้สักตัวครับผมแห้งหยางๆครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันเนาะเราทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงทุกคนเนาะนี่ครับผมผมเอากรงดักหนูมาผมกรงใหญ่เลยครับผม พอดีผมใส่ปูนะครับปูว่าผมผมจับปูได้เมื่อกี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเผาเนาะให้มันมีกลิ่นนะทุกคนเนาะเมื่อกี้ผมเห็นหนูตัวหนึ่งครับผมตัวใหญ่มากเลยครับเห็นหางแวบๆครับผมไม่รู้มันจะเข้ากรงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราจะไปดักที่นั่นที่เราเห็นนะครับที่ที่ผมเห็นนะทุกคนเนาะผมไม่ทันถ่ายแล้วมันเข้าไปในปากโขงนะครับผมเราไปลุ้นกันเนาะว่าจะหมานไหมเดี๋ยวผมขอเผาปูนะครับผมไปครับลุ้นกันเนาะ นะครับทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยครับเมื่อกี้ผมเห็นที่เนี่ยครับเมื่อกี้ผมมาก็เห็นมันเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยครับนี่นี่นี่ ดูหญ้ากระดิกกระดิกครับมันน่าจะนั่งอยู่นั่นนะครับนี่รอกินหาน่าจะรอหากินเหยื่อเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดักที่นั่นนะครับว่าจะหมานไหมว่ามันจะเข้ากรงไหมครับผมไปครับเมื่อกี้เห็นตัวมันอยู่ตัวใหญ่เลยครับ ที่โคนเอง ลงลงมา นี่ครับเดี๋ยวจะดักนี่เราทุกคนเนาะ หลังเดียวครับผมไม่รู้จะหมาหรือเปล่า เหยื่อปูพอดีปูไม่ได้เผาครับผมไม่ได้ลืมลืมไฟแช็กมาครับ ลืมเอาไฟแช็กมา แบบนี้ เดี๋ยวย่ามาคุมไว้หน่อยครับ เอาหญ้าคุมมันหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะทุกคนถ้าไม่เข้าก็ ก็ช่างมันเนาะ นี่ก็แบบนี้นะคุมมันหน่อย นี่ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันนะครับว่ามันจะเข้าไหม ไปครับผมไปครับได้เวลาตอนนี้ก็สี่ทุ่มครับผมสี่ทุ่มเกือบจะห้าทุ่มแล้วครับเราไปลุ้นรอบแรกนะว่าจะมาไหมครับผมไปครับ มาครับผมไปดูหลังแรกดีกว่าเนาะว่าอาจจะหมานไหม ดูหลังแรกอากาศก็เริ่มเย็นแล้วดึกๆนี่ หลังแรกเป็นไงหลังแรก เออหลังแรกเขียดยังอยู่ครับผม ไม่กินครับผมนี่ครับนี่ไปลุ้นหลังต่อไปครับพรุ่งนี้เช้าลุ้นต่อ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้ไหมคืนนี้ ดูหลังนี้ เอ๊ะ หลังนี้ก็ยังอยู่ครับผมไม่กินครับ หลังนี้กินไหม น้ำมันแห้งไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ นี่ยังอยู่แล้วแกยังอยู่ครับผม <laughs> หลังนี้กินไหมหลังนี้ หลังนี้เขียดยังอยู่ครับผมไม่กินครับ ดูหลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็เขียดยังอยู่ครับผม เอ๊ะหลังนี้ก็ไม่กินครับผมเออสงสัยจะแห้งแล้วคืนนี้ทุกคน ดูหลายหลังละไม่กินสักหลังเลย หลังนี้ล่ะเออหลังนี้ก็เขียดดิ้นตุ๊กๆๆนะครับ หลังนี้กินไหมหลังนี้ หลังนี้ก็เขียดยังอยู่ครับผมเอออาจจะแห้งแล้ว ดูหลังใกล้ๆกันนี่ครับ อยู่ใกล้กันนี่ครับ นี่ครับเขียดนี่หลังนี้ก็ไม่กินนะผมเออใจแห้งแล้วทุกคน ดูหลังนี้ดีกว่าหลังนี้กินไหม เออหลังไหนๆก็ไม่กินครับผมแห้งละแห้งละ หลังไหนๆก็ไม่กินหลังไหนๆก็หนิมซิ่ง หลังนี้กินไหมเออหลังนี้ก็ไม่กินนะผมเขียดยังอยู่เลย เขียดอะไรอ่ะ อ๋อสงสารเดี๋ยวเอาเอาลงหน่อยนะมันรู้สึกว่าน้ำมันลดนะครับ ถ้าไม่ได้เอาเคี่ยวมาชมบรรยากาศแล้วทุกคนเนาะ ไม่กินเลย หลังนี้อยากกินไหม เนี่ยเขียดที่อยู่แล้วครับ หลังไหนไหนก็ไม่กิน เอารู้สึกว่าน้ำมันลดเนี่ยครับดูดิเขียดลอยแล้วผมเดี๋ยวขยับขยับเบ็ดก่อนนะ นะครับดูหลังนี้ โอ้หลังนี้ก็รู้สึกว่าน้ำมันลดนะครับเออนี่ครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับผม <laughs> หลังนี้ก็ไม่กินนะผมดูดิ <laughs> เหลือสองหลัง หลังนี้ก็นิ่มซิ่งไม่กินครับรุ่นหลังสุดท้ายดีกว่าครับเออรุ่นหลังดีกว่า ไม่ใช่หลังสุดท้ายอีกสองหลังนี่ครับ อยู่ใกล้กันเนี่ยอันนี้ก็ไม่กินครับผม หลังสุดท้ายอยู่ใกล้กันนี่ หลังนี้ก็ไม่กินครับผมไป กลับบ้านดีกว่าพรุ่งนี้เช้าลุ้นต่อแล้วทุกคนเนาะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าครับผมโอ้ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วครับผมอากาศหนาวเลยครับผมโอ้โหไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับผมเราไปลุ้นกันเนาะว่ารอบเช้าจะมาไหมรอบเมื่อคืนนี่รอบดึกนี่ไม่มาเลยครับผมไม่ได้ทั้งตัวครับ ไปเราไปลุ้นรอบเช้าแล้วทุกคนเนาะ ว่าจะได้สักกี่ตัวครับผมไปครับอากาศหนาวเนี่ยไม่รู้จะกินเหยื่อหรือเปล่า อากาศหนาวมากโอ้โหเย็นเลยครับผมโอ้โหดูหลังแรกดีกว่าเนาะขอให้หมาสักตัวสองตัวก็ยังดีเนาะโอ้โหหนาวเลยอากาศ โอ้หลังแรกไม่กินครับเขียดยังอยู่ครับผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะนี่ครับ ดูหลังใต้ต้นไม้นะครับ หลังที่สอง เออหลังที่สองก็ไม่กินครับผมน้ำมันแห้งนะผมว่านะปลาไม่มีอะเนาะ <laughs> นิ่มซิ่งครับหลังที่สองก็ ต้องใส่หมวกมาเลยครับกันน้ำค้างนะ เออเย็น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  อากาศหนาวเลย เออหลังที่สองหลังที่สามก็เขียดยังอยู่ครับหลังที่สามใช่หลังที่สี่มั้ง นี่ครับผม <laughs> อากาศหนาวๆแบบนี้ไม่รู้ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่า <laughs> ขนาดผมยังหนาวเลยครับผม โอ้โห ดูหลังนี้ โอ้หลังนี้ก็เหนียมซิ่งครับผมไม่มีอะไรตอดวันไม่มีอะไรตอดเขียดเลย ขอสักตัวสองตัวก็ยังดีนะ นี่ครับไม่กินนะผมเออ ไม่ใจแห้วหรือเปล่าเนี่ยเช้าเนี่ย ดูหลังนี้ครับผมไม่กินไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะเคี่ยวมาชมบรรยากาศครับ เออนี่เหลือแค่หัว นี่ครับ ตัวหายแซบ <laughs> ทำไม่ได้ก็เคี่ยวมาชมบรรยากาศผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ มันไม่กินเองโอ้เหยื่อตายหมดเลยครับนี่ครับอันนี้ก็ตายครับผม ไหนปลาตอดเนาะปลาตัวเล็กอะครับเหลือแค่ซาก อยู่ใกล้ๆเนี่ยผมมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ โอ้อันนี้ก็ปลาตอดตายเลยครับผมนี่ครับ เหลือแค่ซากครับ อย่าบอกนะจะไม่ได้สักตัวเนี่ยเออ นี่ครับหลังนี้ก็ไม่กินนะผมเออปลามันหนาวหรือเปล่า มันไม่กินเหยื่อเลยครับนี่ครับเมื่อคืนก็ได้ยินเสียงปลาตอดอยู่นะ ทำไมมันไม่กินเหยื่อ จะทำยังไงเนี่ยดูมาหลายหลังไม่กินเลย ดูหลังนี้ล่ะโอ้หลังนี้ก็ไม่กินนะผมเออผมจะเจแห้วแล้วผม แห้วแล้วเช้านี้ หน้าหนาวนี่หาปลาไม่ค่อยหมานเลยครับหน้าหนาวนี่ ปลามันไม่ค่อยกินเหยื่อเลยหน้าหนาวเนี่ยดูดิ เขียดยังอยู่ที่เดิมเลยครับเออยังไม่ได้เสียงปลาดิ้นเลย อย่าบอกนะเขามาช็อตปลาหมดล่ะ ได้ยินข่าวว่าเขาชอบมาช็อตปลามาแถวเนี่ย ถ้ามาช็อตปลาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีเหลือปลาให้ผมแล้วครับเนี่ยเขียดยังอยู่แล้วผมเออ ถ้ามีคนมาช็อตปลาเนี่ยคงไม่มีให้เหลือให้ผมละปลาเนี่ย ปลาหายหมดแล้วผมว่าเนี่ย ดูครับหลังนี้ก็ไม่กินแล้วผมเออหนิมซิงละแห้วนะแห้วละเช้านี้ นั่นแหละ เออแล้วก็ไม่มีเขียดยังอยู่ครับผมเออ มาดูนี่อีกสามหลังครับน่าจะเหลืออีกสามหลัง เออมันไม่กินเลยเออปลาหายไปไหนหมดทุกคน มันไม่กินเหยื่อเลยครับไม่ได้ยินเสียงปลาตอดปลาดิ้นเลย นี่ครับปลายังอยู่ที่เดิมเลยครับเออเขียดครับไม่ใช่ปลา ดูหลังนี้ล่ะ โอ้หลังนี้ก็มา ตีเขียด ที่ฝั่งนี้ครับ เออไม่กินครับผมนี่ครับ หลังพุ่นก็เหยื่อหายแซบทุกคนเออ แห้วแห้วแห้วเช้านี้เออ <laughs> ระหว่างที่เก็บเบ็ดมาก็ดูนี่ครับ ดูกรงดักหนูหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันจะลั่นหรือเปล่านะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่าเนาะลุ้นกันนะครับ ระหว่างที่เก็บเบ็ดมาก็ ยังไม่ได้เสียงยังไม่ได้ยินเสียงดิ้นเลย ไม่รู้มันเข้าหรือเปล่านะ โอ้เข้าครับผมเข้าครับเข้าครับ หนูตัวเล็กครับผมเออ กินปูกินปูผมเกือบหมดเลยครับ เข้าอยู่ครับผม แต่มันเป็นหนูตัวเล็กนะ นี่ครับผมเข้าอยู่ครับ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะ เดี๋ยวปล่อยมันดีกว่านะทุกคนเนาะมันตัวเล็กครับผมนี่ครับ มันตัวเล็กผมเคี่ยวตัวใหญ่ เดี๋ยวปล่อยมันดีกว่านะทุกคนเนาะ มันตัวเล็กไป ให้ตัวใหญ่ไว้กัน ไป ไปแล้วผมปล่อยมันแล้ว มันลั่นอยู่ลั่นอยู่เดี๋ยวมันตัวเล็ก ปล่อยมันไป ไปมาดักใหม่ ไม่มาเลยครับตอนนี้ ไม่มาเลยช่วงนี้เบ็ดสิบแปดหลังครับไม่มาเลย เออ หนูก็ได้ได้อยู่เนาะแต่มันตัวเล็กครับผมก็เลยปล่อยมันนะผม หากินตอนหน้าหนาวนี่ไม่ค่อยมาเลยทุกคน โอ้ไม่รู้เป็นไรเนาะ เที่ยวชมบรรยากาศแล้วกันนะทุกคนเนาะของมันอยู่ในน้ำครับผม หนูก็ได้ตัวเดียวได้ตัวเล็กครับผมก็เลยปล่อยมันไปไว้คลิปหน้าคลิปอะไรก็ว่ากันใหม่นะทุกคน ไปผมกลับบ้านดีกว่าเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับไปผมกลับบ้านดีกว่า ไม่รู้คลิปหน้าจะหาอะไรกินเนาะไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะเพราะว่าช่วงนี้หาอะไรไม่ค่อยมาเลย <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่าครับผม หนาวอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเย็นๆครับตอนเช้านี้